ส่วนสองนางเอกญาญ่าหลิงหลิงก็มีภารกิจคู่มาให้แฟนละครหนึ่งในร้อย cheer up กันค่ะ เตรียมลุ้นการเจอกันครั้งแรกของอนงกับจันทรนางเอกญาญ่าอุรัสยาและหลิงหลิงคอง ซีนนี้คุณพระพระเอกต่อธนภพและน้องสาวช้อยน้ำหนึ่งพร้อมลูกสาวหนูนิดหาอื่นนปภัสพาจันทรมาสมัครงานกับอนงและบังเอิญเจอชัดหนุ่มมีนพีรวิชญ์ด้วยหลิงหลิงต้องท่องบทยาวเพื่อโชว์ skill การขายตามโจทย์บอสญาญ่าจะแพรวๆขนาดไหนห้ามพลาดหนึ่งในร้อยค่ะ
เป็นครั้งแรกที่พวกเราเจอกันในเรื่อง หมายถึงอนงกับจันทรก็จะเป็นฉากที่เหมือนแบบมาดูว่าวิชัยจะเลือกของใคร
เริ่มโดยการที่ผมอ่ะพยายามหางานให้กับจันทรไม่รู้ทำไมเขาไม่เอางานที่เราหาให้
ความจริงแล้ว เราหางานให้น้องสาวค่ะ
เราอยากทำงานห้างมากกว่า เรารู้สึกว่าเราน่าจะขายของถนัดกว่า
ผมอยากมาแต่ไม่มีใครชวนมา แล้วพอผมมาพูดคำเดียวเขาก็กลับกันหมดเลย
ฝากซีนนี้ด้วยนะครับ เป็นอีกซีนที่น่าติดตาม รอดูตอนจบซีนนี้ว่ามันจบยังไงดีกว่า